ทีนี้พูดถึงเรื่องของฟุตบอลนะคะ ก็แน่นอนค่ะว่ามีการโยกย้ายสนามกันจากตอนแรกเนี่ยที่เราจะไปเตะที่สงขลานะคะแต่ว่าล่าสุดเองเนี่ยก็ย้ายมาที่กรุงเทพนะคะ
ครับผม
ซึ่งจะใช้สนามราชมังคลากีฬาสถานนะคะ โดยทางการกีฬาแห่งประเทศไทยเองก็ยืนยันค่ะว่าสนามเนี่ยจะมีการจัดการเสร็จทันนะคะ ก่อนการแข่งขันฟุตบอลชายซีเกมรวมไปถึงพิธีเปิดซีเกมด้วยค่ะ การแข่งขันซีเกมจะเตรียมเปิดฉากอีกราวๆหนึ่งเดือนข้างหน้านี้นะคะ แล้วล่าสุดดร.ก้องศักดิ์ยอดมณี ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ยืนยันว่า สนามราชมังคลากีฬาสถานที่กำลังมีการปรับปรุง เสร็จทันฟุตบอลชายรอบแรก และพิธีเปิดการแข่งขันแน่นอน สนามราชมังคลาตอนนี้อยู่ในขั้นตอนรื้อสนามเพื่อปูหญ้าใหม่ รวมไปถึงลู่วิ่งก็มีการปรับปรุงส่วนพื้นที่ภายนอกอย่างเรื่องห้องน้ำก็มีการเร่งดำเนินการและจัดฟังก์ชันต่างๆ เพื่อให้มีความพร้อมในการรับรองการจัดการแข่งขัน รวมถึงพิธีเปิดและพิธีปิด แต่สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงคือเรื่องของความปลอดภัย ที่เราจะนำกล้องวงจรปิดเข้ามาเสริม ซึ่งทุกอย่างเสร็จทันแน่นอน
เขาจะจะให้ความสำคัญมากประเทศไทยก็เช่นเดียวกัน
พิธีเปิดจะมีขึ้นในวันที่เก้าธันวาคมและต่อด้วยการแข่งขันฟุตบอลในวันที่สิบเอ็ดธันวาคม
ถือว่าพวกเราเป็น ส่วนสำคัญ นะครับไม่ใช่ส่วนประกอบนะครับถือว่าเป็นส่วนสำคัญเพราะฉะนั้น
ตรงนี้ทาง ผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยยืนยันว่า
ผมก็ฝากนะครับที่จะให้พวกเราได้ดูแล
ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะในช่วงพิธีเปิด
แขกที่จะมาเยือนทั้งสิบประเทศ
จะไม่มีกิจกรรมบนพื้นสนาม
อย่างดีนะครับแล้วก็ขอให้พวกเราทุกคน
แล้วก็จะปิดพื้นหญ้าเพียงไม่กี่ชั่วโมง
ประสบความสำเร็จและก็มีความสุขกับการทำงานครับขอบคุณมากครับ
ดังนั้นความสมบูรณ์ของหญ้าจะมีอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะไม่มีประเด็นปัญหาแน่นอน เนื่องจากทางผู้รับผิดชอบพิธีเปิดได้มีการซักซ้อมความเข้าใจต่างๆและวางแผนเรียบร้อยแล้ว
ราชมังตอนนี้นะครับก็อยู่ในขั้นตอนของการทำรื้อสนามนะครับปูหญ้าใหม่ทั้งหมดนะรวมถึงลู่วิ่งนะซึ่งตอนนี้เนี่ยได้มีการเตรียมการนะครับเสร็จทันแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของห้องน้ำต่างๆตอนนี้เร่งดำเนินการเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงคือเรื่องของหนึ่งระบบความปลอดภัยนะครับที่เราใช้ กล้องวงจรปิดต่างๆเข้ามาเสริมนะครับสองก็คือเรื่องของความพร้อมในเรื่องของการจัดการแข่งขันฟุตบอลนะสามก็คือเรื่องของการต้อนรับ นักท่องเที่ยวผู้ชมต่างๆนะครับด้วยการปรับเปลี่ยนห้องน้ำแล้วก็มีการจัดฟังก์ชันต่างๆนะครับเพื่อให้มีความพร้อมในการรองรับการจัดการแข่งขันและพิธีเปิดปิดครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็นวันที่สิบเอ็ดนะเท่าเท่าที่ที่ผมทราบแต่ถ้าเป็นวันที่สิบเราก็พร้อมอยู่ดีนะเพราะว่าต้องยืนยันเลยครับว่าการเปิดการแข่งขันเนี่ยจะไม่มีการไปทำกิจกรรมในสนามนะเพราะฉะนั้นเราจะปิดหญ้าเอาไว้เนี่ยในช่วงไม่กี่ชั่วโมงนะในช่วงของพิธีการต่างๆนะแต่จะไม่มีคนลงไปเหยียบลงไปย่ำนะครับเพราะฉะนั้นความสมบูรณ์ของหญ้าเนี่ยจะมีอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องมีความกังวลอะไรใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นแข่งวันที่สิบหรือสิบเอ็ดแต่เท่าที่ผมทราบนะครับน่าจะเป็นวันที่สิบเอ็ดนะซึ่งก็ไม่ไม่มีไม่มีประเด็นปัญหานะเนื่องจากว่าผู้ที่จะรับผิดชอบในเรื่องของพิธีเปิดเนี่ยได้มีการซักซ้อมความเข้าใจต่างๆและมีวางมีการวางแผนเรียบร้อยนะครับ
ท่านผู้ว่าก็ยืนยันเองเลยนะครับว่าไม่มีปัญหาแล้วก็ปรับปรุงเสร็จทันแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะ